ธุรกิจชาบูหม่าล่า โอ้โห ตอนนี้แข่งกันเดือดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ต์หรือจะเป็นอาราคาร์ทตามสั่ง หรือจะเป็นแบบชั่งขีด ตอนนี้แข่งก็ดูเดือด แต่ผมไม่คิดเลยว่าผมจะมาเจอกลเม็ดเด็ดพรายการซิกแซกแบบนี้ ผมเสียความรู้สึกมากเลย เลยอยากจะมาแชร์ว่าเออ ทุกท่านที่จะกินชาบูหม่าล่าเนี่ย ถ้าคุณจะไปกินนะ คุณก็มีจุดสังเกตข้อสังเกตสักหน่อยนึง ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะ เดี๋ยวเรามาแชร์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับผมอ่ะ ซึ่งมันทำลายธุรกิจนี้มากเลยนะ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย คือเมื่อสองสองวันที่แล้วเนี่ย ผมก็กับครอบครัวนะ ภรรยาและลูกก็เอ๊ะเราไปหาชาบูกินกันดีกว่า ก็จะไปกินชาบูร้านหม่าล่าที่ผมเคยไปกินนะนะ ก็เป็นชั่งขีดขีดละยี่สิบเก้าบาท ก็เลยว่าเออเดี๋ยวขับรถไปแล้วกินกันไป ก็เลยไป ทีนี้ระหว่างทางก่อนถึงเนี่ยไปเจอร้านชาบูหม่าล่าร้านหนึ่ง ไม่รู้เปิดนานเท่าไหร่แล้ว เมื่อก่อนนี้ไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่าเปิดนานเท่าไหร่แล้ว ก็เลยว่าเอ้ยมีร้านใหม่ลองดูไหม อ้าวแฟนก็บอกเอาลองดูก็ได้นะลูกก็บอกอ่ะลองดูเลยพ่ออ่ะก็เลยลองดูแวะเข้าไป พอเข้าไปที่ร้านเราก็ดูว่าเอ้ยมันมีบริการอะไรยังไงบ้าง ก็กลายเป็นว่ามีบุฟเฟ่ท่านละสามร้อยห้าสิบเก้าบาท หรืออีกแบบหนึ่งก็คือว่าเขาจะให้ชามมาใบหนึ่งประมาณสักหกนิ้วนะ เหมือนชามทองเหลืองอะ่ะ ตักเท่าไหร่ก็ได้ วัตถุดิบที่ที่ในบุฟเฟ่ที่ทำอยู่แล้วนั่นแหละ คุณจะตักเท่าไหร่ก็ได้เต็มชามนั่นแล้วแต่คุณเลย ในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท ตักไม่อั้น แล้วเราก็ไปเลือกน้ำซุปเอาจะเอาน้ำซุปอะไรแล้วเดี๋ยวเขาก็ปรุงให้ ด้วยความที่ว่า เอ๊ะเราก็กินไม่เยอะเนาะ อายุป่านนี้แล้ว แฟนก็กินไม่เยอะ ก็ตกลงว่าเอาเป็นชามดีกว่า ผมก็ยังนึกในใจ เอ๊ะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนี่มันก็ไม่แพงนะ โอ้โห แล้วถ้าเกิดคนตักเก่งๆ ตักเยอะๆนี่ โอ้โห บานเลยนะเนี่ย ก็เออ มันก็น่าสนใจ ซึ่งที่อื่นเนี่ยเขายังไม่ค่อยมีแบบนี้นะ มีแบบเป็นขีด ชั่งเป็นขีดๆละยี่สิบเก้าบาท พอได้ชามมาจ่ายตังค์เสร็จได้ชามมาแล้วก็ไปเดินตัก นี่ผมก็ไปเดินตัก ด้วยความที่แบบผมอ่ะก็จะกินแบบเดิมๆล่ะ เพราะเราก็ดูแลสุขภาพเนาะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมเองอ่ะอยู่ในธุรกิจนี้มาก่อน ผมมีร้านชาบูถึงสามสาขาช่วงก่อนโควิดอ่ะ ผมจึงรู้จักวัตถุดิบไปอย่างดี ซึ่งสิ่งที่ผมจะกินผมก็รู้ว่าผมจะกินอะไร กินประมาณไหน ทีนี้ผมก็ไปตัก อ้าว อ๋อ เอาเต้าหู้ดีกว่า เต้าหู้เต๋าเป็นเหลี่ยมอ่ะ สองก้อน อ่า เต้าหู้เป็นลูกกลมๆ สองก้อน แล้วก็เต้าหู้ชีส สองลูก แล้วผมก็หา หมูที่เป็นสันนอกปรากฏว่าไม่มีมีสันในอ่ะสันในก็ได้ก็เลือกหมูสันในไปเลือกเฉพาะเนื้อแดงเลยทีนี้เขาเนี่ยสไลด์บางแล้วเขาแช่ฟรีซไว้ แล้วเขาก็มาใส่ถาดเลยให้ลูกค้าตักมันก็จะเป็นก้อนไงเป็นก้อนก้อน ผมก็เลือกเอาที่มันไม่มันที่มันไม่มันอ่ะมันก็เป็นก้อนๆอยู่ข้างล่างผมก็เลือกเอาก็เจอมาคีบออกมาก้อนหนึ่งก็ถ้ามองด้วยสายตาเนี่ยก็ประมาณทักก้อนนี้ติดกับประมาณทักสิบกว่าชิ้นน่ะได้อ่ะผมก็ใส่จานไปเสร็จแล้วผมก็หาอีกก้อนหนึ่งมันมันอาจจะไม่อิ่มไอ้ก้อนแล้วกันก็เลยหาอีกก้อนหนึ่ง พอหาอีกก้อนหนึ่งก็ได้มาอีกก้อนหนึ่งก็ประมาณเกือบสิบชิ้นเหมือนกันก็ใส่ไปสองก้อนเสร็จแล้วผมก็ไปตักผักแล้วอย่างอื่นผมก็ไม่เอาแล้วเพราะผมก็จะกินประมาณนี้แหละประจำ แล้วก็ผัก ฮ่องเต้น้อย แล้วก็แครอท ฟักทองก็จะมีแค่นี้แหละ ก็เต็มชามแล้วตรงนี้ที่ผมเลือกมา แล้วผมก็ ไปให้เขาปรุง แล้วก็เลือกน้ำซุป เสร็จแล้ว เขาก็จะมีตัว สั่น เมื่อมันสั่นแล้วผมไปรับกลับมา มันก็พูนชามแหละแต่ว่าเขาไม่ได้ชามเดิมนะใช้ชามใหญ่ๆเลยเพราะมันมีน้ำด้วยก็มาก็พูนชามเออก็ดูเยอะดีก็โอเค ตักน้ำจิ้มมาก็ไปตักน้ำจิ้มเลือกมาสองอย่างน้ำจิ้มถั่วกับน้ำจิ้มสุกี้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าหมูประมาณนี้เราจิ้มประมาณนี้โอเคเลย พอเรื่องเขี่ยๆกินผักไปสองสามชิ้น ก็ไปเจอเต้าหู้ชีสเอ๊ะ พอเขี่ยๆดูอ้าวเต้าหู้ชีสโผล่มาอีก ลูก ด้วยความที่ลูกสาวก็รู้ว่าผมจะกินอะไรอยู่ลูกสาวก็ถามว่าเอ้าคุณพ่อท่านพ่อทำไมเอาเต้าหู้ชีสมาเยอะ ไม่เยอะนะคุณพ่อมาสองชิ้นเอง ก็เขี่ยๆดูปรากฏว่ามีเกือบสิบชิ้น เฮ้ย ทำไมมันงอกมาได้วะมันออกลูกออกหลานเหรอเอ๊ะไม่น่านะเสร็จแล้วก็เออก็ชักจะเอะใจเอ๊ะ มันมันทำไมมันเยอะจังผมก็คีบหมูมาจิ้มแล้วค่อยๆคุยคุยคีบหมูปรากฏว่าหมูอ่ะมีแค่ไม่ถึงสิบชิ้นเองอ่ะ นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าหมูของผมอ่ะมันหายไปไหนเพราะผมเลือกไปสองก้อนแต่มันติดๆกันเพราะเขาแช่ฟิตมาเรารู้อยู่แล้วแล้วผมอยู่ในธุรกิจชาบูมาก่อนผมก็รู้ดีสิถูกไหมกลับกลายเป็นว่าหมูผมหายไปเหลือน้อย แล้วเต้าหู้ชีสมาได้ยังไงเกือบสิบลูกซึ่งผมก็ไม่ได้กินนะลูกสาวก็เอาไปกินหมดเลย เมื่อเจอแบบนี้ก็สรุปได้เลยว่าผมโดนแล้ว โดนแล้วก็เลยมาคิดว่าเฮ้ย ทำไมมันทำอย่างนี้วะ แล้วมันจะตั้งราคาทำเบือกอะไรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตักเท่าไหร่ก็ได้ มันตั้งราคาแล้วมาทำแบบนี้มันก็เหมือนว่าตั้งเพื่อมาแบบซิกแซกแล้วมาโกงเราเหรอเนี่ยเราเป็นผู้บริโภคนะก็จึงอยากมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังว่าเออถ้าใครจะไปร้านชาบูเนี่ย เจอร้านแบบเนี้ย ก็ให้ลองจำจำหน่อยว่าเราคีบอะไรไปเท่าไหร่ประมาณไหน หรือจะเป็นชาบูช่างขีดเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ทำหรอกชาบูช่างขีดอะไม่ได้มีปัญหาเขาก็ไม่ได้โกงเพราะเขาได้กำไรขีดละยี่สิบเก้าบาทโลสองร้อยเก้าสิบเขาได้กำไรอยู่แล้วล่ะ แต่สมมุติถ้าเกิดร้านอื่นเป็นล่ะ ขายวันละร้อยสองร้อยชามสองร้อยสองร้อยคน ชามหนึ่งเขาคีบหมูออกมาชิ้นหนึ่งผักมาชิ้นหนึ่งร้อยชามก็ร้อยชิ้นแล้วนะ เออมันก็เป็นเงินนะ เนี่ยผมก็ว่าเออทำแบบเนี้ยเขาทำลายธุรกิจโดยรวมนะทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจว่าอ้าวแล้วไอ้ร้านที่มันชั่งขีดอ่ะ มันทำอย่างนี้หรือเปล่าวะ เพราะที่ผ่านมาก็ไม่เคยแบบว่าจับอาการจับสังเกตไม่เคยเลยกินก็กินตามนั่นแหละแต่ไอเนี่ยมันให้มาผิดมากมันให้สิ่งที่ผมไม่กินมานะสิเรื่องของเรื่องปัญหามันเลยเกิดผมว่าเขาทำไม่เนียนนะออกนิดหน่อยเพราะว่าโอ้โหออกไปเยอะมากเลยหมูหายไปเป็นสิบชิ้นแล้วให้เต้าหู้ชีสมาเป็นสิบชิ้นนะเกือบสิบเกือบสิบลูกอ่ะเราในฐานะผู้บริโภคก็รักษาสิทธิ์ของเราดูแลสิทธิ์ของเราอะไรที่ควรจะเป็นของเราก็เป็นเพราะกติกาเขาตั้งมาถ้ากินเหลือเขาปรับร้อยหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆคุณจะปรับอ่ะของที่ผมเลือกมาคุณก็ต้องให้มาหมดสิผมก็กินหมดไม่หมดผมก็ปรับไปไม่ใช่ว่าเลือกมาแล้วคุณเอาออกแบบเนี้ยมันไม่โอเคเลย